Greeting everyone สวัสดีครับ พบกับผม APPTUNG วันนี้เราก็อยู่กับเกม Fate/Grand Order Serve NA North America ในอีเวนต์ของเทศกาลชมจันทร์นะฮะ รีรันนั่นเองนะครับ โอเค เราก็มาอยู่ใน episode ที่ สอง กันแล้วนะครับ ซึ่งมีชื่อว่า Battle in the Coastline นั่นเองนะครับ อืม <laughs> Coastline ชื่อเหมือนท่ามวยปล้ำนะ โอเค ช่างมัน เอ่อ ถ้าแปลเป็นภาษาไทยนะครับ ก็จะประมาณว่าศึกต่อสู้นะครับ แห่งแนวชายฝั่งนั่นเองนะ โอเค เราเข้าไปลุยกันเลยครับ ซึ่งอันนี้ก็ยังมีตัวยืมให้เรายืมตัวเดียวนะครับ เช่นเคย และก็ไม่ต้องคิดมากครับ เอาตี้นี้แหละไปลุย ไปลุย โอเค อีเวนต์เทศกาลชมจันทร์นะครับ รีรัน episode ที่สองกันแล้ว <coughs> ชัดเจน ชัดเจน อืม อะไรเหรอครับ Saint จอห์น อะไรเหรอครับ Martha มันเงียบจริงๆ มันเงียบมากเกินไป ไม่คิดแบบนั้นเหรอ Saint Martha แน่นอนก็มันเป็นคลื่นทะเลยามค่ำคืนนี่นา อย่างไงก็เถอะ Saint จอร์จ มีอะไรกันเหรอ โอ้ หรือว่าท่านอยากให้ถ่ายรูป <laughs> อันที่จริงแล้วผมมีความเชี่ยวชาญในการถ่ายรูปวิว แต่ว่าไม่ใช่ผู้คนหรอกนะ ไม่มีใครต้องการรูปของนายหรอกนะฉันกำลังพูดถึงเจ้านั่นน่ะ โอ้ เจ้าพวกนั้นน่ะเหรอ ผมต้องขออภัยด้วย มันน่าจะได้เวลาแล้วสินะ ใช่ คุณก่อนเลยไม่ดีกว่าเหรอ โอ้แหม ฉันน่ะอายนิดหน่อยแล้วสิ เดี๋ยว แต่ว่าฉันก็ไม่สามารถหันหลังให้กับการเชื้อเชิญแบบนั้นได้ด้วยสิ Saint จอร์จ ถ้าอย่างนั้นฉันจะกินแล้วนะ อ่า โอ้ กลิ่นของมันสุดยอดไปเลย แล้วก็รสสัมผัสที่แตะตรงลิ้นนี่ก็สุดยอดเช่นกัน มันเป็นขนมที่อร่อยมากๆเลยอ่ะ งับงับงับ เป็นรสชาติที่วิเศษมาก ภูมิปัญญาของตะวันออกไกลเนี่ย จะต้องไม่สูญหายไป <laughs> เดี๋ยวเมื่อกี้ยังแบบหลุดอยู่อยู่เลยนะ งั้นผมขอลองกินบ้างแอะฮัมโอ้นี่มันอะไรกันเนี่ย ร้อน ร้อน แต่ว่าอร่อย มันอาจจะดูเรียบง่าย แต่ว่าคุณจะไม่เบื่อกับมันเลย มันน่ะมีผิวที่เรียบเนียน แต่ว่ามีรสชาติที่ลึกล้ำ เรียบง่ายแต่ลึกซึ้ง จะอธิบายมันออกมายังไงดีนะ สิ่งที่ตัวท่านอธิบายมานั้น คือรสชาติของมัน ท่านทั้งสอง ถ้าเกิดว่าท่านจะกรุณาให้ข้าได้ชิมสักชิ้นหนึ่งจะได้ไหม อ่า อืม ขนาดพอดีคำ แต่ว่าไม่เล็กเกินไป เนี่ยนะมันยังไม่เพียงพอ ดังโง่พวกนี้จะต้องเป็นงานของมืออาชีพอย่างแน่นอน ตัวข้าเนี่ยหวาดกลัวจริงๆ ก็จริงอยู่ว่าพวกเราสามารถที่จะหาอัจฉริยะได้ในทุกยุคสมัย จุดๆๆมอง เป็นอะไรไปเหรอท่าน Martha มีอะไรติดอยู่ที่หน้าของข้าอย่างนั้นหรือ ไม่ ฉันแค่กำลังสงสัยเกี่ยวกับเจ้าสีดำนี่ น้ำผึ้งที่เหมือนกับซอสเนี่ยมัน ฉันไม่อยากกินมันด้วยตัวเอง และอีกอย่างหนึ่งฉันน่ะไม่เชื่อใจนาย นายตามติดพวกเรามาเป็นวันๆแล้ว ทำไมนายถึงไม่บอกพวกเราล่ะว่านายต้องการอะไร เป้าหมายของข้าก็อย่างที่ข้าได้พูดไปตอนที่พวกเราได้เจอกันครั้งแรก ข้าน่ะอยากที่จะต่อสู้กับตัวท่าน ก็เท่านั้นเอง และฉันปฏิเสธ ฉันสั่งสอนคนโง่เขลาในการต่อสู้ อีกอย่างหนึ่งทำไมฉันจะต้องสู้กับนาย ฉันน่ะไม่ใช่คนประเภทนั้นหรอก โอ้ นั่นน่ะเป็นความจริงอย่างนั้นหรือ จริงสิ นายพูดเหมือนไม่เชื่อฉันอย่างนั้นแหละ นี่นายเล่นตลกกับฉันอยู่เหรอ นายมีปัญหาอะไรกันน่ะ นี่นายเป็นซามูไรจริงๆหรือเปล่า ฮ่าฮ่าฮ่าท่านมองข้าได้ทะลุปรุโปร่งเลยสินะ เมื่อตัวข้าน่ะจำเป็นที่จะต้องทำตัวเหมือนซามูไร ข้าน่ะสามารถทำได้ ข้าเป็นคนพเนจร ข้าทำตัวแตกต่างกันออกไปในแตกต่างช่วงเวลา แต่ว่าข้าไม่ใช่คนเดียวหรอกนะ ท่านเองก็ดูเหมือนว่าจะแบกรับแบบนั้นเช่นกัน โดยเฉพาะเจ้าตัวใหญ่นั่น ทารอส ใช่ไหม หา ที่นายหมายตาทารอสของฉันไว้เหรอ ไม่ใช่ตัวฉัน ฉันไม่รู้หรอกนะว่านายจัดการไวเวิร์นไปแล้วกี่ตน แต่ว่าฉันน่ะสงสัยจริงๆว่านายสามารถทำอะไรได้บ้างกับดาบผมกระรองอันนั้นน่ะ อย่าได้มาดูถูกเกตของทารัสนะ พวกมันน่ะแข็งเพียงพอที่จะรับหมัดของฉันได้เลยนะ <laughs> รับหมัดเลยเหรอ แสดงว่าหมัดเจนี่ทรงพลังมาก โอ้ หมัดของตัวท่านอย่างนั้นหรือ ช่างน่าสนใจ ข้าคิดว่าอาวุธของท่านน่ะ คือคาถาอันนั้นซะอีก ไม่ใช่เหรอ อ้าว หลุด หลุด หลุดเฉย โอ้ นายเนี่ยจะงี่เง่าอะไรขนาดนี้ <laughs> บางทีนายอาจจะมีปัญหาเรื่องการได้ยินใช่ไหม ฉันน่ะเป็นนักบุญนะ ฉันน่ะไม่ใช้หมัดต่อยใครหรอก ฮ่าฮ่าฮ่าพอมาคิดดูดีๆแล้ว ก่อนหน้าที่เขาคนนั้นจะให้คาถากับเธอ Saint Martha น่ะ ก็มือเปล่าเลยนี่นะ ข้าสามารถบอกได้เลย ดังนั้นก่อนหน้าที่ตัวท่านจะมาเป็นนักบุญ ท่านน่ะได้ต่อสู้กับมังกร ด้วยมือเปล่าของท่านเลยงั้นเหรอ ผมได้เจอบางอย่างที่น่ามหัศจรรย์เข้าแล้ว ในฐานะที่เป็น Dragon Slayer เหมือนกัน ผมน่ะอยากจะเก็บภาพมันไว้ด้วยกล้องของผมจริงๆ ฉันไม่ต่อยมังกรที่ไหนทั้งนั้น ฉันน่ะไม่ใช่นักสู้ข้างถนนอีกต่อไปแล้ว และฉันน่ะก็ไม่เคยต่อสู้ด้วยมือเปล่าของฉัน ในชีวิตของฉันเลย ได้เหรอ ไปพูดกับตัวเองล่างว่ายน้ำไหม แล้วก็จอช ไม่ใช่ว่านายพูดว่านายน่ะถ่ายรูปแต่วิวอย่างนั้นเหรอ กลุ่มของ Servant ทั้งสามคนนั้น ฉันคิดว่าคุณน่ะสามารถเรียกได้ว่าพวกเขาน่ะเป็นสาม Dragon Slayer นะคะ ผู้ฆ่ามังกรนะครับ พวกเราน่ะโชคดีนะคะที่คุณซิกฟีดไม่ได้อยู่ที่นี่ ถ้าอย่างนั้นไปจัดการมันกันเถอะค่ะรุ่นพี่ master สิ หยุดทำอาหารและกินดังโงดได้แล้ว จงยอมจำนนอย่างสงบซะ เอ๊ะ แล้วมันเกี่ยวอะไรกับเชือกกันเหรอ ก่อนหน้านี้ผมไม่ได้แปลคำว่าเชือกนิดนึงนะครับ ก็ขออภัยด้วยตรงมาชูพูดนะ โอเค ตรงนี้ Kojirou ก็อธิบายนะครับว่าทำไมต้องเป็นเชือก เชือกหมายถึงว่าอย่าได้ต่อต้านตัวเธอน่ะ ในญี่ปุ่นโบราณนะครับ เขาจะทำการมัดตัวของผู้ต้องหาเอาไว้ ก่อนที่จะพูดคุยกับพวกเขา โอเค ตามนั้น เชือกกันเหรอ ไม่ใช่ว่าพวกเขาน่ะจะรัดแขนพวกเราไว้อย่างเดียว นี่มันบ้ามากๆเลย ที่แบบมัดใครสักคนหนึ่งทั้งตัวแบบนั้นน่ะ แล้วทำไมต้องหน้าแดง ผู้ต้องหาอย่างนั้นหรือ ผมไม่เข้าใจว่าพวกคุณพูดถึงเรื่องอะไร อ่า ขอโทษค่ะคุณ Saint จอร์จ แต่ว่าดังโง่พวกนั้นน่ะถูกขโมยมาจากคานเดีย ดังนั้นฉันคิดว่าคุณก็มีความผิดด้วยในตอนที่คุณน่ะกินพวกมันเข้าไปแล้ว แต่ถ้าเกิดคุณคืนมันให้กับพวกเรา พวกเราน่ะจะลืมสิ่งที่เกิดขึ้นที่นี่ เข้าใจแล้ว ถึงแม้พวกเราจะไม่รู้ว่าพวกเราน่ะทำอะไรลงไปสินะ พวกเราซื้ออาหารเหล่านี้มา แต่ถ้าเกิดมันถูกขโมยมาตั้งแต่แรกแล้วก็ คุณผู้หญิงพวกเราน่ะไม่เคยเจอกันมาก่อน แต่ว่าตัวท่านน่ะดูเหมือนว่าจะพูดความจริง ผมจะคืนถุงอาหารเหล่านี้ให้กับพวกท่าน นั่นคือสิ่งสุดท้ายที่พวกเราสามารถทำได้ เอ๊ะ อ่ะ ใช่ แบบนั้นจะช่วยได้มากเลยค่ะ แต่ว่าพวกเราไม่ต้องสู้กันใช่ไหม ข้อแรกนะครับ ข้อสอง ฉันไม่อยากจะเชื่อเลยว่าพวกเธอน่ะจะยอมฟังเราดีๆน่ะ นั่นสินะ ไม่อยากจะเชื่อเลย แน่นอนพวกเราน่ะเป็นนักบุญที่มีชื่อเสียงนะ เธอก็รู้นี่ พวกเรายอมรับเมื่อพวกเราทำผิด แล้วก็พยายามจะทำให้มันถูกต้อง ถึงแม้ฉันหวังว่าพวกเราน่ะจะได้มันสักนิดหน่อยอะนะ แล้วก็มีเพียงแค่ Saint จอร์จเท่านั้นที่จ่ายเงินไป ดังนั้นฉันน่ะไม่สูญเสียอะไรเลย ฉันน่ะไม่คิดมากหรอกนะ ใช่แล้ว งั้นตอนนี้ได้โปรดเอาพวกมันไป แล้วกลับไปที่คานเดียที่ของพวกท่านด้วยเถิด ข้าน่ะเป็นแค่คนที่ขออาศัยอยู่ ดังนั้นข้าน่ะไม่โต้แย้งอะไรหรอก การต่อสู้น่ะไม่ได้แก้ไขอะไรเลย ทุกๆคน รุ่นพี่กลับกันเถอะค่ะ ภารกิจสำเร็จแล้ว มันแปลกๆนะมาชูจ๋า หืม เดี๋ยวก่อนนะ มันอาจจะเป็นการล่วงเกินไปสักหน่อย แต่ฉันคิดว่าซามูไรคนนั้นน่ะ ซ่อนแรดังโง่เอาไว้ในกระเป๋าของเขานะ ฮะ ซามูไร หมายถึงข้างั้นหรือ แล้ว Saint คนนั้นน่ะก็ซ่อนอยู่ด้านหลังของเธอด้วย ใช่ไหมล่ะ เธอเธอพูดเรื่องอะไรกันน่ะ ช่างน่าละอายอะไรแบบนี้ท่านทั้งสองคน ข้าต้องขออภัยด้วย ผมจะยืนอยู่ตรงนี้ ได้โปรดนำตัวคนร้ายสองคนกลับไปกับคุณด้วยเถิด แล้วก็คุณผู้ชายไว้ผมยาว ในกล่องใส่กล้องของคุณน่ะ มันเต็มไปด้วยดังโง่ที่ซ่อนเอาไว้ไม่ใช่เหรอ ถึงกับอุทานกันเลยทีเดียวนะครับ ไม่รู้ว่าแปลว่าอะไรเหมือนกันนะ Saint จอร์จคะ ฮะ ช่างเป็นหญิงสาวที่มีสายตาแหลมคมอะไรแบบนี้ ดูเหมือนพวกเราจะไม่มีทางเลือกนอกจากสู้แล้วสินะ แน่นอนมันไม่แฟร์ที่เรียกฉันว่าหัวขโมย แล้วก็ฉันน่ะต้องการดังโง่มากกว่านี้อีก โอเค เมื่อกี้ผมกดข้ามมานิดนึงนะครับ ขออภัยด้วย เออ เมื่อกี้ Martha ก็จะพูดว่า แค่ครั้งนี้เท่านั้นแหละ ที่ฉันจะละทิ้งซึ่งสัตย์สาบานอันศักดิ์สิทธิ์ของฉัน ถึงแม้จะคิดว่าพวกมันน่ะมีน้ำหนักมากกว่าทารัสอีก นะฮะ แล้วก็มาชูก็บอกว่าทารัสเนี่ยมีน้ำหนักเบาขนาดนั้นเลยเหรอคะ Kojirou นายก็ต้องสู้ด้วยเช่นกัน นายน่ะกินอาหารฟรีไปมากมายแล้วจนถึงตอนนี้น่ะ ใช่ ข้าน่ะไม่มีส่วนเกี่ยวข้องอะไรกับเรื่องนี้ แต่ว่าก็ยุติธรรมดี พวกเจ้าจงริมรสซึ่งความโกรธเกรี้ยวของวิชาดาบลับของข้าซะ พวกเขาเข้ามาแล้วมาชู ข้อแรกนะครับ ข้อสอง มีปัญหากับ Saint เนี่ยมัน นะ ข้อแรกดีกว่า ใช่แล้วค่ะ พวกเขาน่ะไม่ฟังพวกเราเลย โอเค สู้แค่ทีเดียวนะครับ ก็อันนี้ก็ไม่น่าจะรอดคิโยฮิเมะซัง
こちらには時間
เช่นเคย
します。
นะฮะ คิดอะไรไม่ออกบอกตี้นี้ได้เลยครับ ยิ่งตอนนี้มีหมีลินมาแล้วนี่ยิ่งแรง แรงโคตร Saint จอร์จนี่เลือดเยอะจัง อืม ลดสักหน่อย
どうかご照覧あれ。
ก็น่าจะทีเดียวตายนะ
これより逃げた大嘘つき天心花鳥三昧。
เรียบร้อย <laughs> ตายเรียบ
あたたた。
แปลนี่นานกว่าสู้สักประมาณสิบเท่าได้นะครับ
久しぶりの運動はこたえるね。
สู้นี่ไม่น่าจะเกินสามสิบวิ เรียบร้อย ผมทำอะไรลงไปกันเนี่ย อะไรมันเข้าสิงผมงั้นเหรอ มันจะต้องเป็นพลังเวทแห่งดวงจันทร์ที่บังคับให้ผมน่ะใช้แอสคารอนอย่างแน่นอน น่าจะเป็นดาบชื่อดาบนะครับ ได้โปรดระลึกไว้ท่านหญิง ศัตรูที่แท้จริงนั้นอยู่ใกล้กว่าที่คิด เขือก เรียบร้อยล้ม Saint จอร์จ คุณจอร์จ เหมือนกันแหละ ข้าไม่เคยต่อสู้โดยปราศจากกิเลสมาก่อน และในตอนนี้กิเลสนั้นทำให้ดาบของข้าทื่อลง ในห้วงเวลาที่ความโลภเข้าครอบงำ ความพ่ายแพ้ของข้าก็กลายเป็นสิ่งแน่นอน ซาลาเปาไส้ถั่วแดงนั้นช่างน่ากลัวจริงๆ ได้เหรอ โอ้แล้วก็ความแข็งแกร่งของตัวข้านั้น ไม่ได้เป็นเพราะว่าข้ายืนอยู่ในแผ่นดินบ้านเกิด แต่ว่าเป็นเพราะว่าเป็นการชนะทางของคลาสของข้างั้นเหรอ เคือเรียบร้อย ไปอีกหนึ่ง เอ้ย Legend of Samurai มันเขียนอย่างนี้ไม่ได้ มันต้องเปลี่ยนจากตัว L เป็นตัว R <laughs> นะครับ ถึงจะถูกต้อง เอ้ย ข้อแรกนะครับ ตำนานแห่งซามูไร ข้อแรกนะครับ ข้อสอง โคจิโร่ <laughs> What ชื่อของเขาคืออะไรนะ โคจิโร่เนี่ย อ่า หยอกหยอก ทั้งสองคนได้หายไปแล้ว พวกเราเนี่ยมีดังโงะอยู่ตรงนี้ ดังนั้นฉันจะวางพวกมันไว้ พอเป็นพิธีนะคะ พวกนั้นไม่ได้หายไปไหนสักหน่อย พวกเขาน่ะแกล้งทำเป็นว่าหายไป เพราะว่าพวกเขาน่ะอายเกินไปไงล่ะ ผู้ชายน่ะมักจะจริงจังกับอะไรเหลวไหลแบบนี้ ใครจะไปสนใจกันเล่า ถ้าเกิดว่าเธอแพ้น่ะ ไอ้เหี้ยเป็นการโจมตีที่โหดร้าย เหี้ยไร้ความปราณีอย่างแท้จริงเหี้ย <laughs> ก่อนหน้านี้ก็แค่ทำให้พวกเขาสลบไปสินะ ข้อแรกนะครับ ข้อสอง เธอน่ะเป็นนักบุญจริงๆเหรอ อย่าถามเลยเดี๋ยวโดนต่อย ก็จริงนะคะที่ผู้ชายแล้วก็ผู้หญิงน่ะมีมุมมองที่แตกต่างกันในการต่อสู้ ข้อมูลทางสถิติได้แสดงให้เห็นว่าผู้หญิงนั้นมีความกระตือรือร้นที่จะเข้าร่วมการแข่งขันที่เป็นการกระทำพื้นฐานนะครับ แล้วก็จะไม่ถูกครอบงำโดยการพ่ายแพ้เพียงครั้งเดียว พวกเขาชอบมากกว่าที่จะใช้พลังงานสำรอง เพื่อที่จะสร้างสรรค์ซึ่งสิ่งต่างๆขึ้นมา ฉันได้ยินมาอย่างนั้นนะคะ มันก็เป็นเรื่องจริงสำหรับเธอด้วยงั้นเหรอ ข้อแรกนะครับ ข้อสอง ใช่ เธอพูดถูกนะ เป็นเรื่องจริงใช่ไหมจ๊ะมาชูจา ฉันฉันไม่รู้หรอกค่ะ ฉันน่ะไม่ได้ต่อสู้มากเพียงพอที่จะเห็นซึ่งคุณค่าที่มาจากการต่อสู้หรอกนะคะ นี่ทั้งสองคน ฉันเกลียดที่จะขัดจังหวะแบบนี้นะ แต่ว่าผู้หญิงท่าทางน่ากลัวคนนั้นน่ะ วิ่งตรงไปที่ทะเลแล้ว เอ๊ะ ฮ่าฮ่าฮ่าสายไปแล้ว ไปเลย ทารัส มุ่งหน้าไปเลย ฉันไปก่อนนะเด็กน้อยทั้งหลาย ครั้งหน้าที่พวกเราเจอกันน่ะ ฉันอาจจะจัดการให้สะสมเลย ไปแล้ว โอ้ ทะเลแยกออกแล้วมังกรก็ออกมา เอ๊ะ หรือว่าเต่านะ มันเป็นมังกรเหล็กที่ดูแบบเหนื่อยล้ามากๆเลย หรือเปล่า จ้ะ ไม่ว่ามันจะเป็นอะไรก็ตาม มันอาจได้พุ่งขึ้นไปยังท้องฟ้าแล้ว หมุนนะครับ หมุนหมุน สิ่งนั้นมันดูเหมือนกับวัตถุบินได้ที่ไม่สามารถระบุตัวตนได้ ใช่ไหมคะรุ่นพี่ นั่นสินะ ใช่ นั่นคือสิ่งที่ทุกคนคิด ข้อแรกนะครับ ข้อสอง เธอน่ะจะต้องทำให้เป็นข่าวหน้าหนึ่งแน่นอน ตามนั้นนะฮะ โอ้ แต่ว่าจะต้องส่งความยินดีของพวกเราที่มีต่อดังโง่พวกนี้ให้แล้วสินะ ใช่ พวกเราซื้อพวกมันมาจากกลุ่มคนประหลาดที่อยู่ในรถม้านะครับ แก้ว อ๋อ ก็พวกมารีสินะ แต่ว่าหลังจากนั้นพวกเราก็ไปเจอคนอ้วนคนหนึ่งที่เรียกตัวเองว่าจักรพรรดิ แล้วก็แบ่งครึ่งหนึ่งไปให้กับเขา เขามีความสามารถมากๆในการชักชวน แล้วก็เป็นลูกหนี้มืออาชีพ เป็นคนประเภทที่จะไม่จ่ายเงินคืนที่เขาติดเอาไว้ เดี๋ยว ดังนั้นระวังตัวด้วยล่ะ พวกเธอน่าจะเจอเขาในดินแดนรกร้าง เวสต์แลนด์นะครับ โอ้ หลังจากพูดทั้งหมดนั้น เธอก็บินออกไปสินะ ดูเหมือนว่าพวกเราน่าจะมีงานมากมายให้ทำเลยนะ ฉันน่ะไม่ถือสาหรอก ฉันคิดว่ามันสนุกดี แล้วพวกเธอจะเอายังไงล่ะ มาชู แอปโก ถ้าเกิดพวกเธอจะยอมแพ้แล้วก็ ตอนนี้น่าจะเป็นเวลาที่เหมาะแล้วนะ ไม่ค่ะ พวกเราจะต้องเอาดังโง่กลับไปให้ได้มากที่สุด เท่าที่พวกเราจะสามารถทำได้ ไปกันเถอะค่ะ มาสเตอร์ ผู้ชายตัวอ้วนคนนั้นน่ะ จะต้องเป็นศัตรูคนต่อไปของพวกเราแน่นอน โอเค ก็ได้ตั๋วฟรีมานะครับผม แล้วก็ต้องรวบรวมนะฮะ ดังโง่พิเศษให้ได้หนึ่งร้อยอันนะครับ แล้วก็ปลดล็อกด่านใหม่ โอเค เดี๋ยวไปฟาร์มมาก่อนแล้วกัน แล้วค่อยมาดูเนื้อเรื่องต่อว่าจะเป็นยังไงนะฮะ โอเค สำหรับวันนี้ผมแอปเปิลเตอร์ขอตัวลากันไปก่อนนะครับ ผมกล่าวคำว่าสวัสดีครับ เอาไว้เจอกันครับ บ๊ายบาย เจอกันครับ เย้ พีสื่อพีสื่อโอเรียวสั่งเดส พอดีว่าเจ้าแอปกาวนั่นฝากมาบอกนะ ว่าตอนนี้เจ้านั่นน่ะ live stream อยู่ในทวิตด้วยล่ะ ไลฟ์ทุกวันตั้งแต่สองทุ่มเป็นต้นไป ลิงก์ทวิตอยู่ด้านล่าง อย่าลืมเข้าไปกดดู เข้าไปกด follow ด้วยล่ะ
โอเลียวซัง
อ่ะ แย่ละเรียวมะมาเพนโลด
โอเลียวซัง เอาตัวจินของผมคืนมา